Five, four, three, two,
ตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์โดยการนำของพลตำรวจตรีมนตรีจรัญพงศ์ผู้บังคับการ มีรองผู้บังคับการ 6 นาย มีสถานีตำรวจในสังกัด 23 สถานี ระดับผู้กำกับการ 20 สถานี ระดับสารวัตร 3 สถานี สถานภาพกำลังพลณวันที่ 1 กรกฎาคม 2560 มีตำแหน่งอนุญาตทั้งสิ้น 2,570 ตำแหน่ง มีคนครอง 2,058 ตำแหน่ง อัตราว่าง 512 อัตรา แยกเป็นชั้นสัญญาบัตร ตำแหน่งอนุญาต 874 ตำแหน่ง มีคนครอง 851 ตำแหน่ง อัตราว่าง 23 อัตรา ชั้นประทวน ตำแหน่งอนุญาต 1,696 ตำแหน่ง มีคนครอง 1,207 ตำแหน่ง อัตราว่าง 489 อัตรา แยกตามเพศ ข้าราชการตำรวจชาย 1,999 คน คิดเป็นร้อยละ 97.13 ข้าราชการตำรวจหญิง 59 คน คิดเป็นร้อยละ 2.86 แยกตามกลุ่มอายุ กลุ่มที่มีอายุไม่เกิน 40 ปี จำนวน 227 คน คิดเป็นร้อยละ 11.03 กลุ่มที่มีอายุ 41-50 ปี จำนวน 1,128 คน คิดเป็นร้อยละ 54.81 กลุ่มที่มีอายุ 50-60 ปี จำนวน 703 คน คิดเป็นร้อยละ 34.15 ระดับการศึกษา ปริญญาเอก 1 นาย ปริญญาโท 196 นาย ปริญญาตรี 802 นาย ต่ำกว่าปริญญาตรี 1,059 นาย สถานภาพลูกจ้างประจำ มีลูกจ้างประจำ 9 คน เป็นชาย 8 คน และหญิง 1 คน สถานภาพพัสดุครุภัณฑ์ มีอาวุธปืนทั้งสิ้น 1,196 กระบอก ปืนยาว 596 กระบอก ปืนพกสั้น 586 กระบอก เครื่องยิงแก๊สน้ำตา 14 กระบอก เครื่องมือสื่อสาร วิทยุสื่อสารชนิดประจำที่ 37 เครื่อง วิทยุมือถือ 1,135 เครื่อง สถานภาพยานพาหนะ รถยนต์ของทางราชการ 379 คัน แยกเป็นรถยนต์ 82 คัน รถจักรยานยนต์ 297 คัน และเรือ 9 ลำ รถยนต์เช่า 124 คัน แยกเป็นรถยนต์อเนกประสงค์ 9 คัน รถยนต์ตู้ 22 คัน รถยนต์บรรทุก 4 ประตู 66 คัน รถยนต์บรรทุกแบบแคป 25 คัน รถยนต์เก๋ง 2 คัน อาคารที่ทำการของหน่วย มีอาคารที่ทำการของหน่วยในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์จำนวน 30 หลัง อาคารบ้านพักของตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์มีบ้านพัก 12 หลัง มีเรือนแถว 4 หลัง รวม 45 คูหา อุปกรณ์ที่ใช้ในการควบคุมฝูงชนมีใช้งานเพียง 1 กองร้อย ส่วนอีก 2 กองร้อยยังไม่มีอุปกรณ์ ตามนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติให้มีการขับเคลื่อนการปฏิบัติการยกระดับการให้บริการประชาชนของสถานีตำรวจนั้น ตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์แต่งตั้งคณะทำงานออกตรวจติดตามให้คำแนะนำการปฏิบัติงานในด้านต่างๆของสถานีตำรวจในสังกัดทั้ง 23 สถานีโดยได้กำชับการดำเนินการดังนี้ 1. ด้านบุคลิกภาพเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องเป็นบุคคลที่ยิ้มแย้มแจ่มใสแสดงท่าทีเป็นมิตรกับประชาชนมีกริยาวาจาสุภาพอ่อนโยนด้วยการทักทายประชาชนก่อนเมื่อมีประชาชนมาติดต่อราชการ 2. ด้านงานสอบสวนต้องจัดให้มีพนักงานสอบสวนเวรให้เพียงพอเมื่อมีคดีสำคัญคดีที่มีความซับซ้อนหรือต้องสอบปากคำบุคคลเป็นจำนวนมากหัวหน้าสถานีตำรวจต้องเข้ามาให้บริการทันที 3. ด้านงานจราจรเน้นงานบริการช่วยเหลือประชาชนและอำนวยความสะดวกด้านการจราจรเป็นสำคัญการบังคับใช้กฎหมายเกี่ยวกับจราจรให้พยายามหลีกเลี่ยงไม่ให้เกิดปัญหาสภาพการจราจรติดขัดหรือประชาชนมีความเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุจราจร การปฏิบัติหน้าที่หรือในลักษณะที่อาจทำให้ประชาชนเข้าใจผิดว่าตำรวจบังคับใช้กฎหมายเพื่อหวังผลตอบแทนจากเงินรางวัล 4. ด้านงานสืบสวนขณะปฏิบัติหน้าที่ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจพบปะประชาชนตามความเหมาะสมแต่เน้นไปในสถานที่ที่ตำรวจสายตรวจไปไม่ถึงหรือมีคดีเกิดขึ้นบ่อยครั้ง 5. ด้านงานป้องกันปราบปรามเจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจขณะปฏิบัติหน้าที่ต้องพบพูดคุยกับประชาชนให้มากที่สุดมีการจัดแผนและพื้นที่การตรวจในแต่ละห้วงเวลาโดยสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์ การให้บริการนอกสถานีตำรวจ กรณีประชาชนแจ้ง หรือไปช่วยเหลือในพื้นที่ พนักงานวิทยุต้องสอบถามที่อยู่ และหมายเลขโทรศัพท์ของผู้แจ้ง กรณีที่มีเหตุให้ตำรวจไปให้บริการไม่ได้ เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ดำเนินการตามที่ประชาชนแจ้ง ให้แจ้งผลการปฏิบัติให้ศูนย์วิทยุของสถานีตำรวจทราบทุกครั้ง การให้บริการในสถานีตำรวจ เน้นการบริการเบ็ดเสร็จณจุดเดียว เจ้าหน้าที่ตำรวจบนสถานีตำรวจทุกนาย มีหน้าที่ให้บริการต้อนรับด้วยการทักทายตามแบบธรรมเนียมไทย อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่มาขอรับบริการ หากมีกำลังคนเพียงพอให้จัดให้มีผู้ที่มีบุคลิกลักษณะ และมีจิตบริการตามหน้าที่ประชาสัมพันธ์ในวันและเวลาราชการโดยเฉพาะ ต้องจัดให้มีสถานที่จอดรถเฉพาะสำหรับประชาชนที่มาติดต่อราชการ สถานที่ห้องน้ำสะอาดและพร้อมใช้งานในการให้บริการประชาชน ในปีงบประมาณ 2560 ตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์ได้ดำเนินการตามแนวทางการยกระดับการให้บริการประชาชน โดยร่วมกับคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจจังหวัดกาฬสินธุ์ออกตรวจเยี่ยมติดตาม ประเมินผลการปฏิบัติงาน สุ่มตรวจการให้บริการประชาชนของเจ้าหน้าที่ตำรวจ เมื่อได้รับการแจ้งเหตุ และประชาชนมาติดต่อราชการของสถานีตำรวจในสังกัดทุกสถานี